สวัสดีครับวันนี้อีกหนึ่งลำ สีดำ MU-X เครื่อง 3,000 ใช่ไหมนะแป๊ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับนะแป๊ะ
สวัสดีครับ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 
เครื่อง 3,000
Ultimate 3 3.0 4 wheel ครับ
4 wheel โอ้โหแต่อยากโหลด
4x4 ครับ อยากโหลด
โหหล่อมากอ่ะครับแล้วแป๊ะ
อันนี้เห็นจากคันนั้นคันแรกที่เราทำอะครับคันเดิม
คันเดิม ลำนี้มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวนะจะพามาเจาะนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ตัวนี้แม่งโคตรฮิตเลย ขายโคตรดีเอาเป็นก็โคตรดีเลยตัวนี้เป็นเลนโซ่
เลนโซ่ครับ
แวนนอม6 ครับนะแป๊ะ
แวนนอม เห็นนะว่าเป็นงานเบาดีด้วย
ล้อเบาครับล้อเบาของเลนโซ่ตัวนี้จะขายดีมากครับตัวนี้
ล้อเบา ครับ
น้าควบยางโตโย ST3 ตัวนี้นะจะบอกได้นะครับตัวนี้เป็น
โตโย
four นะ four เครื่อง 3,000 four สีดำ คือหมีดำนะมันใส่แล้วมันคุมโทนดำดูสวยนะนะแป๊ะ
สวยครับ
ครับผมแล้วลำนี้
แล้วนี่ฮะมีนี่ฮะ
มีเป็นจุ๊บ
อันนี้จุดเด่น
มันเป็นเอกจุ๊บเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับใช่ครับมาแป๊ะ
ของแวนนอม 6 นี่ครับ
คือจริงๆจะไม่ค่อยเห็นนะแล้วแต่คุณชอบนะครับคือจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นส่วนมาก บางคนก็จะเป็นสายลุยๆหน่อยโฟแต่ลำนี้เลือกที่จะ
ครับ
โหลดนิดนึง
โหลด โหลดนิดนึง
step หน้า 1.5 หลัง 2 Profender Profender ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนตัวนี้เป็นตัว
ครับ Profender ฉายหน่อยครับฉาย
Queen Series
ควีนซีรีส์ฮะ
ครับผมปรับ 16 ปรับ 16เอ้ยปรับ14ระดับ
ปรับ 16 หน้า16นะฮะ 14 ระดับ
เอ้ย 16ระดับ
16ระดับ
ครับผม ผมก็จำไม่ได้วันนี้นะแป๊ะมัน
16 16 16
16 16 ทั้งหลังก็เป็นตัว
16
sub tank ครับมิกกี้แบ็ก
sub tank
sub tank
อันนี้ 8ใช่ไหมฮะนะ
มิกกี้ 8ครับปรับ 8อันนี้เป็นสปริงโหลด
8 ระดับ สปริงโหลด
2 นิ้ว
2นิ้ว
ครับผมสปริงโหลด2 นิ้ว
Profender
Profender บอกได้เลย
เป็นไงฮะเวลาใส่ไปแล้วหนึบเลยนะครับ
โอ้โหนะแป๊ะบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากครับก็คือถ้าเป็นสาย
ครับ
SUV หรือว่าครอบครัวนะฮะบอกได้เลยว่าสเต็ป หน้า 1.5 หลัง
ครับ
2 ขับชิวๆมาก
ครับ
สบายมาก
สบายมากฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือเรา test กันครับก็คือ test คือเข้าทุกคนเข้าไปนั่งกัน7ที่นั่งเลย ขับสบายมาก
ไม่ติดเลยนะฮะ
ไม่มีติดแน่นอนนะแป๊ะ
แล้วจะหนึบหนึบด้วยเข้าโค้งนี่เป็นร้อยได้เลยนะ
โอ้โหเข้าโค้งวันนั้นพี่ยุทธไป test ที่
อ๋ออาจารย์ยุทธนะฮะ
ครับ test โค้ง100 กว่านะ
ร้อยกว่า
หนึบแน่นอนครับการันตีได้เลยแล้วก็ลำนี้ก็คือเติมเสริมคิ้วของผมไปครับคือเป็นคิ้ว
หนึบแน่นอน มีที่เดียวที่นานะครับ
มีที่เดียวมีที่เดียวใช่ครับจะเป็นคิ้ว
เราจะเรียกคิ้วงานน้ากมล
จะเป็นคิ้วดำด้านครับ
อันนี้ดำด้านมีด้านกับเงาใช่ไหมครับ
ก็ มีด้านกับเงาครับ
ครับ
อันนี้จบหล่อแน่นอนก็คือมันก็จะเพิ่ม
จบหล่อแน่นอน
มาสีดำมันสวยนะแป๊ะ
มันจะครบเลยครับ
ใช่สีดำค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วมันดูดุดุดันแล้วก็คืออวบ
ใช่ อวบ
ครับผม
ดำอวบ
ดำอวบครับดำอวบอันนี้ลูกค้าที่ไหนครับนะแป๊ะ
ตอนนี้ พี่หนิงฮะจากต่างจังหวัดจากน่าจะอุบลราชธานีครับพี่หนิงไม่รู้แกดูอยู่เป็นแฟน
อุบลราชธานี
FC นะด้วยนะแป๊ะด้วย
อ๋อครับก็ขอบคุณมากครับอันนี้นะเซตให้เรียบร้อยแล้วก็จบหล่อแล้วก็
ครับ
ดูแลหลังการขายครับคือซื้ออะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียวครับขอที่ซื้อจากร้านนั้นๆที่มีการันตี
ใช่
อะไรที่มีการันตีผมดูแลอยู่แล้ว
ครับ
บริษัทดูแลผมดูแลลูกค้าผมดูแลนะแป๊ะเพราะฉะนั้นเลือกร้านที่มีความมั่นใจนะฮะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
ร้านที่มีคุณภาพ
ครับ
ครับผมก็จบรอ FC
ของน้าสุดยอดแล้วเบอร์หนึ่ง
FC อุบล
อุบลครับ
ครับผมก็เดี๋ยวนะแป๊ะจะไปส่งมอบหรือว่าลูกค้ามารับ
วันอาทิตย์ฮะลูกเพื่อนสมาชิกมารับพอดีมาเที่ยวพารากอนด้วยครับ
อ๋อแล้วก็มารับตัวกลับบ้าน
<laughs> ครับมารับที่ฟาร์ม MU-X ฮะพอดีนะไปอยู่ในเมือง
อ๋อฟาร์มีเอ็กนะน้าแป๊ะใช่ไหมก็คือทุกคนก็จะเห็นน้าแป๊ะก็จะมาทำอยู่กับน้าประจำนะครับ
ครับ ครับ ครับ
น้าแป๊ะอีซูซุเมโทร
หัวลำโพงฟาร์ม
หัวลำโพง
MU-X ครับโดยน้าแป๊ะ
นี่เบอร์หนึ่งเลยครับนี่ก็คือ
ครับ
น้าแป๊ะเป็นคนขายที่
ขอบคุณครับ
MU-X ที่เก่งที่สุดทุกคนนะ อยากได้ชุดโปรชุดอะไรแบบไหน
จัดให้หมดครับ
จัดให้หมดเลยน้าแป๊ะฝากเบอร์โทรหน่อย
099 515 9263 ครับยินดีครับ
อีกครั้งหนึ่งครับน้าแป๊ะ
099 515 9263 ครับ
ฟาร์มยีราฟ น้าแป๊ะ
ใช่ครับ
อีซูเมโทรหัวลำโพงครับก็
น้าแป๊ะจัดให้ครับ
จะเคยเห็นน้าแป๊ะอยู่ในขับต่างๆของ
ครับ
SUV
ครับ
ครับผมก็นี่ครับน้าแป๊ะอยู่สาย
ครับ
ตัวนี้มาหลายปี
ครับ รถครอบครัวครับ
ค่อนข้างที่จะละเอียดค่อนข้างที่จะรู้ทุกอย่างเลย
หลายปีฮะ ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็ฉะนั้น
เวลาทำอะไรนะแป๊ะดูแลเหมือนกับเราอยากได้เองเลย
อ๋อ
ต้องทำให้ดีกว่าที่น้าแป๊ะอยากได้
ครับผม ครับผมก็ฝาก FC นาด้วยนะครับไปติดตามโดยรวมๆแล้วโคตรหล่อ
ได้ครับ รอครับ
หมีดำหมีดำ
สีดำ ชอบมากฮะวันอาทิตย์มารับครับ
หล่อมาก ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้าแป๊ะด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ